กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ดังนี้ ร่วมกับ บก.ควบคุมสารวัตรทหารจังหวัดมหาสารคาม ป้องกันจังหวัดมหาสารคาม สาธารณสุขอำเภอเมืองมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ทำการตรวจพื้นที่เสี่ยงตามมาตรการผ่อนปรน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม อำเภอวาปีปทุม อำเภอแกดำ เพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ในมาตรการผ่อนปรนเป็นประจำทุกวัน ร่วมพิธีรับ ส่ง หน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 พันเอกกิติศักดิ์ ดวงกลาง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม ร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับ ส่งหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ณ ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ วันที่ 9 ตุลาคม 2563 รับเรื่องร้องเรียนร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด จากตัวแทนกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เพื่อขอรับเงินทุนช่วยเหลือในการประกอบอาชีพคนละ 150,000 บาท ซึ่งมีนายธรรมนูญ แก้วคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสงวน บุญยสิทธิ์ ผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด เป็นตัวแทนรับหนังสือและเอกสารเพื่อดำเนินการต่อไป ความเคลื่อนไหวของมวลชนในพื้นที่ เมื่อ 14 ตุลาคม 2563 ติดตามการจัดกิจกรรมของนิสิตกลุ่มต่างๆ ณ ลานแปดเหลี่ยม ภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 และ 14 ตุลาคม 2516 มีผู้ร่วมกิจกรรมประมาณ 20 คน และในวันที่ 19 ตุลาคม 2563 เป็นการจัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ ภาคีตีกลองประชุม ณ สวนสุขภาพเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีแกนนำผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศรัยในหัวข้อต่างๆ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 600 คน กิจกรรมรวมพลป้องกันสถาบัน กิจกรรมรวมพลป้องสถาบัน เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2563 ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมปกป้องสถาบัน ที่บริเวณอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม ผู้ร่วมกิจกรรมประมาณ 400 คน โครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม ร่วมเปิดโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยจัดกิจกรรมให้บริการแก่ประชาชนในด้านการแพทย์และสาธารณสุข การจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ประชาชนเข้าถึงบริการของภาครัฐได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการติดต่อราชการ และลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน จัดขึ้น ณ โรงเรียนปอพานพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ตำบลปอพาน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การจัดระเบียบสังคม พันเอกกิติศักดิ์ ดวงกลาง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม ร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง ประจำปี 2563 ณ ลานหน้าที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับ บก. ควบคุมสารวัตรทหารจังหวัดมหาสารคาม เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองมหาสารคาม เจ้าหน้าที่ปกครองจังหวัดมหาสารคาม จำนวน 180 นาย พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ประจำเดือนตุลาคม 2563 เพียงเท่านี้ค่ะ